ด้านโทรคมเนี่ยเราก็จัดประเด็น หลายๆเรื่องนะครับเป็นประเด็นแต่ว่า อยากจะสรุปเป็นภาพรวมอย่างนี้ว่า ด้านโทรคมเนี่ยคือ โดยหลักแล้วเนี่ยคือ ถ้าสังเกตในปีที่ผ่านมาเนี่ย ด้านโทรคมค่อนข้างจะนิ่งคือ จะไม่ค่อยได้ดำเนินการอะไร นะครับเป็นคีย์หลักๆ ผมก็ไม่แน่ใจว่าวัตถุประสงค์ ของการเป็น regulator เนี่ยจริงๆมันต้องทั้ง ไม่เฉพาะ license เท่านั้น ก็ควรจะมีในส่วนของการกำกับดูแล ที่เกี่ยวข้องอย่างปีนี้ที่เราไปดูในเรื่อง QoS เนี่ยพบว่า ในระดับสำนักงานเนี่ยก็มีการ มีเครื่องมือค่อนข้างจะพร้อม ในการ ตรวจวัดคุณภาพ QoS ของบริการต่างๆแต่ว่าปรากฏว่า รายงานที่ทำขึ้นจากหน่วยงานในสำนักงานเนี่ย ไม่ถูกเผยแพร่ออกสู่สาธารณชน นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นคีย์หลัก ที่จะทำให้ผู้บริโภคได้รับทราบ ผล คุณภาพบริการเพื่อใช้ประกอบในการตัดสินใจว่า บริการไหนเนี่ยหรือบริษัทไหนเนี่ยให้บริการได้ดีหรือไม่ดีผู้บริโภคควรจะเลือกบริษัทไหน แล้วก็ สิ่งที่โฆษณาไว้ อย่างเช่นโฆษณาอินเทอร์เน็ตความเร็ว10 เมกะบิต per sec เนี่ยจริงๆมันได้เท่านั้นหรือเปล่าหรือ broadband mobile ที่โฆษณาไว้ว่า 3G เนี่ยจริงๆมันหรือ 4G เนี่ยได้อัตราเร็วเท่าไหร่ ซึ่งโดยศักยภาพแล้วเนี่ยสามารถ ประเมินได้แต่ว่ามันไม่ได้ถูกนำเผยแพร่ออกสาธารณะนะครับ แล้วก็มี เรื่องหลายๆประเด็นที่ ยังมีความไม่ชัดเจนในแง่ของหลักเกณฑ์ การกำกับซึ่งทางกทค.เนี่ยไม่ได้ลงไปจับอย่างเช่น การดูโครงสร้างของอุตสาหกรรมนะครับว่า ในอุตสาหกรรมแต่ละชั้นเนี่ยในแต่ละประเภทบริการเราก็จะจัดเป็นชั้นของการบริการเป็นโครงสร้างเป็น value chain ของบริการอยู่ แต่ก็พบว่ามันมีการกีดกัน ของ ผู้ให้บริการบางรายซึ่งอันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของ regulator อันหนึ่งซึ่งจะต้องไปออกหลักเกณฑ์หรือระเบียบอะไรต่างๆเพื่อจะเปิดโอกาสให้ ผู้เล่นรายใหม่ๆเนี่ยมีโอกาสเข้ามาให้บริการ ซึ่งเรามองว่าถ้าเกิด ทางผู้กำกับเนี่ยไปให้ความสำคัญตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ตลาดมีการแข่งขันมากขึ้นแล้วก็ มันก็จะสะท้อนมาเป็นประโยชน์กับผู้รับบริการในที่สุดครับ